ลมหายใจแผ่วๆแววจากจิตสำนึก ออกมาจากส่วนลึก ของจิตใจที่งดงาม งดงามยิ่งใหญ่ ป่าไพรภูพานงามตา แววเสียงสกุณาพรำมนตราผูกมัดวิญญาณ กระซิบเสียงสั่งแววดังฝังใจสุดท้ายทอนภูพานป่าพงดงดอนงดงามงอนลอยสวงลงมา คิดถึงสกล คิดถึงหัวใจว่าหวาน
สลี่มาแล้วครับสลี่มาแล้วไม่เคยกลัวใคร
คิดถึงทุกคืนวงยา งดงามสกลนค
สลี่ไม่เคยกลัวใครจะมาปลูกหมากตาลด้วยกัน
ร
โอ้ขัดผ้ามาพร้อมด้วยจะ
โอ้เอ๋ยจะหาใดเทียมเท่า
โอ้โห สลี่
งามนวลน้องเจ้า
เจ้าปู่แห่งตัดให้ ผู้ไม่เคยกลัวใคร
เชิญเอ่ยคำรำพัน
เจ้าปู่ตัดให้หันหน้ามาดู
หัวใจ
สวัสดีครับก่อน
ใครมาเยือนทุกวัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อน
เราพบกัน
สวัสดีครับลุงซอนนี่เป็นผู้ที่ดูแลทุกสิ่งทุกอันทุกประการตั้งแต่สร้างอ่างตาดไฮและก็อยู่เฝ้าตาดไฮ
ใต้แสงจันทร์คืนเพ็ญ มอง ทิวท้องทุ่งนา
ตั้งแต่สองพันเท่าใดก็สองพันร้อยเท่าใด สองหกปีสองหกหกหก
น้ำหยดฟ้า
สี่สิบปี
ริมฝั่งหนองหา
ฮะยกนิ้วโป้ง
น
ไอริสถามว่าลุงซอนอายุเท่าใด
ลมพัด โชยกลิ่นภูพาน
เจ็ดสิบเจ็ดนะ
สุขสำราญสกลนคร
แหกเซี่ยวกันได้
แผ่วแผ่ว แววในจิตสำนึก ลึกลึก สุดจะถ่ายทอน คิดถึง สกลนคร